วันนี้ได้เข้ามาเก็บรายละเอียด เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เราได้เข้ามาสัมผัสสนามนะครับ The Match เก็บไว้เป็นที่ระลึกไว้ให้ทุกๆท่านได้จารึกไว้ว่าครั้งหนึ่งประเทศไทยก็ได้จัดแมตช์ประวัติศาสตร์แบบนี้ให้กับคนไทยได้ดูนะฮะ หาโอกาสได้เข้ามาแบบนี้ยากมากๆ วันนี้ก็คือเปิดให้ผู้ที่เล่นเกมนะครับของ เอ ไอ เอส ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ บางส่วนเขาเริ่มรื้อแล้วนะครับ ก็คืออย่างเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้ก็คือเอ่อเราได้เข้ามาตอนช่วงรอบบ่ายนะครับ ก็ได้มาชมนะครับ ก็ถือว่ามาถ่ายให้ได้ชมเป็นที่ระลึกนะครับ ในส่วนของสนามประวัติศาสตร์ครั้งนี้ The Match นะครับ ต้องขอบคุณคุณวินิตมากๆเลยที่จัดโปรแกรมแบบนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ ได้ชมแล้วก็เป็นชื่อเสียงออกไปทั่วโลกนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้สัมผัสสิ่งที่คนไทยไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะครับ แฟนบอลแมนยูลิเวอร์พูลนะครับ อย่างน้อยได้มากระชับมิตรกัน แล้วได้มาชมของจริงครับในงานครั้งนี้ก็ถือว่าโอเค เราจะจำภาพและเกมอันนี้ไว้เป็นความทรงจำที่ดีนะครับ ยังไงก็ฝากดีใจกับแฟนแมนยูและลิเวอร์พูลด้วยที่เราได้มีโอกาสมาชมแมตช์กันอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศก่อนที่เขาจะรื้อหรือจะเก็บอะไรบางส่วน หรือโปรแกรมอะไรต่อไปนะครับ ก็ต้องคอยติดตามกัน แต่อยากฝากกับทางผู้จัดอย่าท้อนะครับ สู้นะครับสิ่งตรงนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้ว อะไรที่ผิดพลาดไปหรืออะไรที่มันตกหล่นไปไม่ว่ากัน เราถือว่าความประทับใจนะครับ ของผู้จัดที่มีแรงบันดาลใจที่ทำแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นได้ ซึ่งไม่คิดว่าจะมีนะครับ ก็ยังไงก็จะติดตามผลงานของบริษัทว่าจะมีกิจกรรมอื่น จะมีงานอะไรขึ้นมาอีก หรือจะมีแมตช์ของทีมอื่นให้กับแฟนบอลทีมอื่นได้ชมกันบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันว่าจะมีหรือไม่นะครับ โอเค ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ผู้จัดนะครับที่ทำสิ่งที่ดีๆอย่างนี้ให้กับคนไทยได้ชมได้ดูกันนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม